สวัสดีครับสบายดีสวัสดี เอฟ ซี จากประเทศไทยแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศลาวนะครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีต้าร์คนเก่าคนเดิมครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวกีต้าร์ก็มีคลิป reaction มาให้พี่ๆ เอฟ ซี จากประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวได้รับชมกันเนาะท่านผู้ชมเนาะวันนี้บ่าวกีต้าร์ก็มีคลิปของ พี่พลทหารนะครับทหารคอแดงนะท่านผู้ชมนะ อากาศนะวิกโยธินท่านผู้ชม นะบ่าวกีต้าร์ได้ไปเห็นการฝึกนะครับท่านะครับนะ เป๊ะหรือว่าท่าตบปืนนะแม่นยำมากของทหารคอแดงนะท่านผู้ชม อากาศโยธินนะครับ ฝึกท่าบุคคลนะทำท่านะครับถวายพระเกียรตินะท่านผู้ชมอ่า บ่าวกีต้าร์ได้มาเห็นทหารนะครับของประเทศไทยหรือว่าของคนไทยเนาะที่ว่า ฝึกนะฝึกท่าถวายนะบ่าวกีต้าร์ได้ไปเห็นโอ้โหสุดยอดเป๊ะทุกท่าท่านผู้ชมนะโอ้โหได้มาเห็นแล้วก็น่าน่าชื่นชมของการฝึกของทหารไทยนะท่านผู้ชม ก่อนอื่นก็ต้องมาติดตามรับชมนะครับการฝึกท่าถวายของทหารไทยกันก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปก่อนนะครับผม สุดยอดจริงๆท่านผู้ชม อืม
อืมตบได้แน่นมากพร้อมกันเป๊ะ สุดยอด เนอะเสียงตบปืนแบบแน่นเป๊ะ
ครับขออนุญาตนะครับในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการสาธิตการฝึก
สุดยอดจริงๆ
ตาม
สำหรับ
นี่คือ
ครับซึ่งการปฏิบัติในการ
ถวายพระเกียรตินะท่านผู้ชมนะ
ฝึกการท่าอาวุธนะครับบุคคลท่าอาวุธนั้นนะครับสำหรับท่าแรกนะครับเป็นท่าการตรวจอาวุธนะครับ
เป๊ะทุกท่าท่านผู้ชมนะตบปืนแม่นมากนะท่านผู้ชม
ซึ่งอาวุธที่น้องๆใช้อยู่นี้นะครับก็จะเป็นอาวุธประจำกายนะครับซึ่งเป็นปืนอัตโนมัติขนาด
อากาศ โยธิน ท่าบุคคลนะ
ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรครับหรือว่าปืน เอ็ม สิบหก ที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ สำหรับการปฏิบัตินะครับในท่าอาวุธนั้นนะครับก็จะมีท่าตรวจอาวุธ
อืม
ท่าวันทยาวุธท่าติดดาบแล้วก็ท่ากอดปืนนั่งคุกเข่านั่นเองครับ สำหรับท่าวันทยาวุธนะครับ เป็นท่าที่ใช้ทำความเคารพนะครับของผู้บังคับบัญชานะครับ และอีกสำคัญอีกการหนึ่งนั่นคือใช้ในการถวายพระเกียรตินะครับ ในการถวายงานกับพระ ถวายเกียรติแก่องค์ วี วี พี เท่านั้นครับ และท่าที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นท่า กอดปืนและคุกเข่าครับ ซึ่งเป็นท่าที่ใช้สำหรับถวายเกียรติพระเกียรติกับองค์ วี วี พี ครับ เมื่อพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินผ่านแถวทหารนั่นเองครับ
ต่อไปเป็นการฝึกทบทวนในท่าปลดดาบผู้รับการฝึก
ซึ่งเกณฑ์การประเมินการฝึกบุคคลท่าอาวุธนั้นนะครับ ก็ให้ได้รับมาตรฐานจาก เทียบเท่านะครับกบชทมรอนั่นเองครับ ซึ่งมีเกณฑ์การประเมินอยู่ด้วยกันสามหัวข้อนะครับ ก็คือความถูกต้องนะครับ ความแข็งแรง และก็ความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ สำหรับการฝึกบุคคลท่ามือเปล่า และก็บุคคลท่าอาวุธนั้นนะครับ ก็ยังอยู่ในส่วนของภาคที่หนึ่งตอนที่หนึ่งครับ ซึ่ง ระยะเวลาในการฝึกนั้นสิบสัปดาห์ด้วยกันครับ
ค่ะและเมื่อน้องทหารกองประจำการนะคะผ่านการฝึกนะคะก็จะมีน้องทหารนะคะอีกส่วนหนึ่งได้รับการคัดเลือกไปฝึกหลักสูตรทหารราชวัลลภพิเศษร่วมกับหน่วยทหารรักษาพระองค์และหน่วยอื่นๆอีกด้วยค่ะ
ผู้รับการฝึก
นอกเหนือจากการฝึกนะคะน้องๆทหารนะคะยังมีการอบรมแบบธรรมเนียมทหารสายการบังคับบัญชานะคะและการปลูกจิตสำนึกรักชาติและเทิดทูนสถาบันอีกด้วยค่ะ
ทางขวา ตรง วันทยา บุตร ยกอก อัพ เรียบ เอา
ซึ่งเป็นการฝึกอาวุธประจำหน่วยนั่นเองครับ ของทหารจำพวกต่างๆด้วยกันครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทหารสามจำพวกครับ นั่นก็คือจำพวกทหารอากาศโยธินจากกรมทหารอากาศโยธินรักษาพระองค์ครับ จำพวกทหารต่อสู้อากาศยานจากกรมทหารอากาศยานรักษาพระองค์ครับ แล้วก็จำพวกทหารปฏิบัติการพิเศษจากกรมทหารปฏิบัติการพิเศษนั่นเองครับ ครับสำหรับการสาธิตในลำดับต่อไปนะครับ จะขอเริ่มจากกรมทหาร
ค่ะสำหรับการสาธิตการฝึกนี้นะคะ เป็นการสาธิตการปฏิบัติของชุดสายตรวจยานยนต์ ในการป้องกันฐานบินภาคพื้นค่ะ หรือป้องกันที่ตั้งหน่วยทหารนั่นเองค่ะ หน้าที่ของชุดสายตรวจยานยนต์นะคะ มีหน้าที่
วงรอบของน้องๆทหารกองประจำการครับ ในส่วนของภาคที่หนึ่งแล้วก็ภาคที่สองครับ ซึ่งลำดับต่อไปนั้นนะครับ ก็จะเป็นการ
นี่แหละครับท่านผู้ชมการฝึกของทหารคอแดงนะท่านผู้ชม ทหารฝึกท่านะครับถวายพระเกียรตินะท่านผู้ชมแล้วก็ สุดยอดมากท่านผู้ชมทหารไทยฝึกตบปืนแม่นนะครับท่านผู้ชมเออ อากาศโยธินนะครับ ฝึกถวาย โอ้โหสุดยอดนะครับ เป๊ะทุกท่าท่านผู้ชมนะชื่นชมทหาร ไทยมากๆนะท่านผู้ชมนะ บ่าวกีต้าร์ได้เห็นแล้วก็โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ โอ้ นี่แหละครับทหารไทยนะไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้นะท่านผู้ชม